ถนนฝั่งนี้เป็นถนนทางด้านของฝั่งทิศตะวันออกนะครับผมแล้วก็แปลงเนี้ยมันจะเป็นแปลงหัวมุมนะครับที่คุณขวัญกำลัง เก็บต้นยงต้นหญ้าอยู่นะครับส่วนทางด้านฝั่งเนี้ยเป็นทางด้านของฝั่งทิศเหนือนะครับคือแปลงเนี่ยสวยจริงเนื้อที่นะครับ128 ตารางวาได้หน้ากว้างทางด้านของฝั่งทิศเหนือเนี่ยประมาณ 32 เมตรนะครับแล้วก็ทางด้านของฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยอยู่ราวประมาณ 16 เมตรนะครับผมแปลงนี้ถมไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมลองดูได้เลยนะครับเนี่ยครับเห็นดินใหม่ๆแบบนี้นะครับล้อมรั้วล้อมแนวเขตน้ำประปาภูมิภาคด้วยนะครับไฟฟ้าไฟสว่างสองทางมีให้เห็นแบบนี้เลยเพื่อนบ้านก็มีนะครับและที่สำคัญใกล้ตลาดเนี่ยเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับใกล้โรงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะครับผมราคาพร้อมโอน 520,000 บาทครับใครที่สนใจเนี่ยอยากให้ได้ลองเข้ามาชมกันนะครับแปลงนี้ถือว่าสวยจริงนะครับผมอ่ะเนี่ยลองให้ดูเลยใครช้านะครับรับรองว่าพลาดแน่นะครับต้องเสียดายทีหลังแน่ๆนะครับแปลงนี้ถือว่าสวยๆนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ